สองแสนเป็นอยู่สอง
สวัสดีครับ
ประมาณนี้แหละเจ็ด
พบกับช่องบ่าวยงอีกครับ
ประมาณนี้ ถามว่า แต่พี่เปลี่ยนเองเนี่ย
วันนี้มาโซนอำเภอกุดชุม
ประมาณเจ็ดพัน ลองขับเบิ่งว่าเพราะว่า
เวลาเขา เวลาเขาเขาเขาเปลี่ยนยังเขาเขาให้ศูนย์มาเฮ็ดให้
มากับ
พี่อาจจะต้องเพราะว่ามันต้องขีดเข้าเว้ย
ตัวนี้ครับ ก็รุ่นยอดฮิตอีกนะครับสำหรับสายดันนะครับ
พี่โทรมาเบอร์นี้ครับ
เอ็ม หกสอง นะครับ
มันจะส่งสิ่งแจ้งเขาเขาได้เขาเดี๋ยวไปของธนาคารมีกี่โล
ตัวนี้หกสองนะครับ
เปลี่ยน ผมก็จะที่เจ็ดมันธนาคารในอันที่ศูนย์อยู่สารคามเปลี่ยนมันก็ต้องมีเบอร์กันแต่ว่าตัวนี้เป็นเบอร์ส่วนกลาง
กำลังแนะนำวิธีการ ใช้งานบำรุงรักษานะครับ
อันที่มากอะเขาก็จะ
มากับเซลล์นะครับ
ไปเลยครับ
ตัวตัวนี้
กลับไปใส่ในทั่วประเทศผมเชื่อผมไป
หัวจุกหัวจุกไปตั้งหน่อยเนาะ
คนไปส่ง
ห้องเก่าหามันตรงไหน
ไปส่งคนก็เอาไปใส่ลำปางก็เปลี่ยนเปลี่ยนปีให้กันได้ให้กันนะ
รถใหม่นะครับ
แต่คันไปไปคันพี่เอาไปใส่อุบลก็คือแจ้งเอามาอุบลก็ได้แต่เป็นสางที่อุบลแต่คันไปสารคามก็ต้อง
สองนะครับรถใหม่ อุปกรณ์สามชิ้นนะครับตัวนี้
คือมันไม่ได้เครือเฮาอยู่ทั่วประเทศแล้วมันก็จะมีส่วนกลางกับทาง
พร้อมใช้งาน
ลองลองลองอันนี้เบิ่งก็ได้พี่ว่ามัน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 
ตัวนี้ลูกค้าอยู่อำเภอวารินนะครับเพิ่นเอามาลงอำเภอกุดชุมนะครับ
เหยียบคือเอา
ลองลองขับมันคือคือ
จังหวัดยโส
ถ้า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 รอยุดนี่คือดับเลย
เก่าหาปะ
ลองมึงกันน่ะ
ลองเบิ่งก่อนครับพี่
ว่าผมลองผมเดี๋ยวตั้งกันด้วยกัน
ลองลองมึงเนี่ยจะได้ลงเป็นอะไรนำ
ถ้าถ้า ถ้าเรียน ถ้าเขาเรียนไปเจ้
เอาลองลองลอง
ถ้า
อ่า
ลอง
เรียนไปว่าจอดแม่นอยู่
ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง
ลองมึงเนี่ย
ถ้าจอดนี่ปุ๊บดับปุ๊บหล่นนะ
อ่า อันนี้จะลองนะครับ
ถ้าเจ้าขับบ่เป็นนี่เฮ็ดไง
ครับเป็นอยู่ดอกแต่ว่าลองเบอร์เบอร์ใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปลงใน TikTok ให้นะเห็นพี่เห็นผมเห็นเป็นหมูกับพี่เลย
<laughs> ผู้ใดสนใจนะครับก็ยังสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เด้อครับเด้อในส่วนนี้ อ่า ครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำด้วยนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ เดี๋ยว หาถ่ายรุ่นใหม่ๆมาให้เบิ่งนะครับ สวัสดีครับ